เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชม YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับนิสสันอเมร่ายัง sunny almera Young ครับ ปี ศูนย์สอง เครื่องเกียร์ดี สีสันเดิมๆบางๆอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างเล็กน้อยครับ ตามอายุการใช้งาน ช่วงล่างแน่นครับ ใช้น้ำมันล้วนๆ ไม่เคยแก๊ส เครื่องสดๆเลย พร้อมใช้เดินทางไกลได้สบาย แอร์เย็นฉ่ำๆซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีปีหน้าครับซื้อไปใช้ได้เลยไม่ต้องซ่อม สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่เพชรเกษม เก้าสิบเอ็ด นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมได้เลย ห้องเครื่องเดิมๆครับขาหน้าบางๆ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้ ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมมาใช้ต่อครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ